โอ้ วันนี้ก็โดนแล้วครับ วันนี้พ้อหน้ากันนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะมาหาปลาหม่องเก่าแล้วครับ น้ำมันลดแล้วครับ น้ำแห้งแล้วนะครับ จักจะได้ส่ำใดนะครับ นี่ครับ จักจะได้ส่ำใด นี่แห้งมาแล้วครับ นี่น้ำเลยส่ำนี้นะครับ มองมาดักดูนะครับ ว่ามันจะหมานบ่ พอจะได้แล้วแลงบ่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ จะใส่มองน้อยๆ ไปนี่นะครับ มองน้อยนะครับ มันสีแห้งจะมีปลาหยังอยู่บุ <laughs> จะค้างอยู่บุนี่ น้ำแห้งลงสินะครับ ตะกี้น้ำหลายๆ นะครับ มองนี่แหละครับ มองเดิมๆ นี่แหละครับ อ่ะ ขออนุญาตใส่มองกันครับ นี่นะครับ ผมก็หามาเหิงเติบแล้วครับ นี่จะออกแล้วครับ บ่ไหวครับ หนาวครับ ด้านหลังนี่ครับ โอ้โห น้ำเย็นแฮงครับ นี่ก็พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่นะครับ ลบปลาครับ นี่ครับ แหนะครับ ทั้งแหนะครับ แหก็เอามานะครับ ปลานะครับ มองกับปลานั่นนะครับ มองอยู่ด้านล่างอยู่ครับ น้ำจนขุ่นนะครับ นี่เย็นมากนะครับ น้ำช่วงนี้ โอ้โห เอา นี่นะครับ มานำน้ำคือเก่านะครับ น้ำก็มานำประจำนะครับ นี่ตะกี้น้ำบักหลายนะครับ นี่เต็มหมดนะครับ เดี๋ยวนี้มันบกลงนะครับ ปลานะครับ นี่นะครับ ปลานะครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ เอากระสอบมาใส่นะครับ นึกว่าจะได้หลาย บ่ได้นะครับ ได้พอได้กินนี่นะครับ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่นะครับ